ที่ 336 ของท่านประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ ถามเรื่องการดำเนินการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับและแนวทางในการผลักดัน ร่างกฎหมาย ว่าโดยการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไร มาแบ่งปันกันในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ท่านรัฐมนตรีมายังครับ เชิญรัฐมนตรีเข้ามา ผมได้อนุญาตให้ท่านสุริชาติใช่ไหมครับรัฐมนตรีเอาผู้ชี้แจงมาด้วยใช่ไหมท่านสุริชาติมาไหม จงจิตเป็นผู้อำนวยการกองกิจการอาสาสมัครและภาคประชาสังคม ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มาด้วยใช่ไหมครับ ครับถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยนะครับ เชิญท่านประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล ก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะที่สละเวลามาตอบคำถามที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับสำหรับกระทู้ ที่กราบเรียนท่านประธานสภาเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีถามก็เป็นเอกสารซึ่งเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีน่าจะอ่านล่วงหน้ามาแล้วซึ่งขออนุญาต ทบทวนเพื่อจะให้ท่านได้ตอบคำถามได้ตรงกับคำถามที่โดนใจพี่น้องประชาชนเพราะว่าการดำเนินงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะในร่างกฎหมายว่าด้วยการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหารายได้ หรือกำไรมาแบ่งปันกันนะครับซึ่งกระทรวงพม.เนี่ยรับผิดชอบอยู่โดยตรงซึ่งท่านก็มีวิสัยทัศน์ว่าท่านสร้างสังคมดีคนมีคุณภาพซึ่ง การยกร่าง กฎหมายฉบับดังกล่าวซึ่งเป็นข่าวฮือฮา ในโซเชียลในกระแสสังคมที่ องค์กรภาคเอกชนหรือ NGO Non-Government Organization และองค์กร อื่นๆอีกเยอะแยะนะครับที่มีรูปแบบของการแสดงเจตนาของกฎหมาย ที่มีลักษณะการควบคุมปิดกั้นจำกัดสิทธิเสรีภาพ ซึ่งบังคับให้มีการจดแจ้งจดทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเท่ากับไปลดทอนบทบาท ไม่ให้ความสำคัญกับกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทางสังคมแล้วก็ท่านก็มีการปรับลดงบประมาณตรงนี้ด้วยนะครับซึ่ง ต้องขอเท้าความไปว่าการที่ กระทรวงพม.มีความรับผิดชอบเรื่องการยกร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวนะครับจาก ภาพหน้าจอที่มีเหตุผลนะครับจะมีถ้อยคำที่เต็มไปด้วยอคตินะครับเช่นปราศจากไถยจิตแอบแฝง ซึ่งเป็นการยกร่างเหตุผลในแง่ของการมองภาคประชาชนในแง่ลบ มีความเป็นอคตินะครับซึ่ง เอาหลักคิดว่ารัฐเป็นใหญ่ข้าราชการเป็นใหญ่ว่าเป็นใหญ่กว่าองค์กรเอกชนซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดในสังคมยุคนี้แล้วก็กระทรวงพม.เองเนี่ยจะไม่มีทางสำเร็จงานได้เลยครับท่านประธานว่าถ้าขาดหุ้นส่วนการพัฒนา ทั้งท้องถิ่นและ NGO นะครับซึ่งรัฐบาลประชาธิปไตยต่างๆก็ให้สิทธิเสรีภาพการแสดงออกของการรวมกลุ่มและสร้างความเข้มแข็งของชุมชนทั้งนั้นนะครับการจะปฏิบัติต่อองค์กรภาคประชาคม ต้องเป็นหุ้นส่วนนะครับตกลงเนี่ย ท่านมองประชาชนเป็นลูกน้องหรือเป็นลูกไล่ เจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับกระทรวงพม.ก็เคยมีอดีตที่ไม่น่าชื่นชมนักครับท่านประธานครับเพราะมีข่าวใหญ่โตในแง่ของการทุจริตคอร์รัปชันมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยร่างกฎหมายจะไม่ให้ใช้ดุลพินิจนะครับทำให้ยิ่งน่าเกลียดไปใหญ่นะครับมีการใช้อำนาจในร่างกฎหมายโดยพลการไม่ว่าจะเป็นการยุติคดีหรือดำเนินคดีอาญา แล้วก็นิยามร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับองค์กรไม่แสวงหากำไรเนี่ยมันมีความหมายครอบคลุมกว้างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาองค์กรชุมชนกลุ่มผู้ประท้วงกลุ่มศิลปะกลุ่มดนตรี องค์กรชนเผ่านะครับซึ่งต้องถูกบังคับให้จดทะเบียนในทางปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าทำไม่ได้แน่นอนนะครับขัดหลักสิทธิมนุษยชนเพราะว่า ไม่ควรจะมีเรื่องของการบังคับการจดทะเบียนนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาจูงใจให้ขึ้นทะเบียนเป็นนิติบุคคล มีกฎหมายรองรับมีการตรวจบัญชีนะครับ มีของการรับสิทธิประโยชน์นะครับมีสิทธิรับสิทธิประโยชน์ของรัฐด้วยอยู่แล้วนะครับและปัจจุบันประเทศไทยเราเองเราก็ให้ องค์กรเอกชนเนี่ยสามารถขับเคลื่อนเพื่ออุดช่องว่างภารกิจงานของรัฐที่บกพร่องเยอะแยะนะครับ มีตัวอย่างของความล้มเหลวล่าช้าของการบังคับจดทะเบียนของสภา คุ้มครองผู้บริโภคมาแล้วครับท่านประธานครับ แล้วก็ในร่างก็มีโทษอาญาร้ายแรงกรณีที่ไม่ขึ้นทะเบียน ซึ่งก็ไม่ได้สัดส่วน นะครับกับความผิดซึ่งต่างกับ ต่างประเทศนะครับถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ในองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร นะครับแล้วเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ย สามารถเข้าถึงการสื่อสารในองค์กรด้วยนะครับท่านประธานนะผมคิดว่า วันนี้ถ้าผมจะถามท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าถ้าผมจะขอดูอีเมลท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านจะให้ดูไหมนะครับง่ายๆเลยครับเพราะว่าตามร่างมาตรา6วรรค3เนี่ยเท่ากับการสอดแนมนะครับ เป็นยุคเกสตาโปแน่ๆ แล้วเข้าไปในสำนักงานเขาได้ด้วย เท่ากับไปละเมิดอำนาจศาลเลยนะครับ แล้วก็ให้อำนาจรัฐมนตรีเนี่ย ในการอนุมัติกิจกรรมแปลว่ากำลังไปกรองงานไปก้าวก่ายงานของภาคเอกชน ขัดหลักธรรมาภิบาล แทรกแซง NGO นะครับองค์กรที่ดูแลคนยากไร้ก็ยังมี องค์กรที่ดูแลคนพิการสัตว์พิการสัตว์ถูกทอดทิ้งนะครับ และองค์กร NGO เหล่านี้นะครับล้วนแต่มีบทบาทในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและช่วยเหลือและเป็นหุ้นส่วนกันทั้งนั้นแต่กำลังถูกปิดปากโดยร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับมีอคติแน่นอนครับ ซึ่ง คำว่าปราศจากเถยจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจิตใจเล็กลักเล็กขโมยน้อยท่านประธานนะ แปลว่าเลือกปฏิบัติมากนะครับให้อำนาจมาก เพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบรัฐรวมศูนย์เนี่ย โดยเฉพาะข้าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคเนี่ย จะเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับแล้วก็คงจะต้องตั้งคำถามว่า ทำไมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องหักหลังองค์กรเอกชน ที่เคยร่วมมือเป็นหุ้นส่วนทำงานกับประชาชนมาโดยตลอดท่านเนี่ยจะ ยังผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ อีกต่อไปหรือไม่อย่างไร นะครับท่านจะมีแนวทางที่จะ ร่วมมือกับภาคองค์กรภาคประชาสังคม ด้วยความราบรื่นหรือไม่นะครับซึ่งผมคิดว่าเมื่อวานนี้มีองค์กรภาคเอกชน19องค์กรมายื่นหนังสือนะครับก็จะมีภาพโชว์ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่มีเฉพาะ19องค์กรที่มายื่นหนังสือ ผมคิดว่ายังมีอีกเยอะทั่วประเทศก็อยากทราบรายละเอียดในคำถามครั้งที่หนึ่งครับท่านรัฐมนตรีครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีจุติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมจุติ ไกรฤกษ์ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต้องขอขอบพระคุณท่านสส ที่ได้มีความห่วงใย ในเรื่องของประโยชน์ของประเทศและของประชาชน ในคำถามกระทู้ของท่านนะมีอยู่สองส่วนครับท่านประธานครับ ส่วนแรกก็คือถามว่า กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยดำเนินการเชิงรุก เพื่อช่วยเหลือประชาชน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา อย่างไร ผมจะอ่านก็ได้หรือท่านประธานจะให้ นำคำชี้แจงผมที่พิมพ์มาแล้วเนี่ยบันทึกเป็น ข้อชี้แจงของผมใน การตอบกระทู้ก็จะเป็นพระคุณยิ่งก็ได้ประหยัดเวลาของการตอบกระทู้เพราะว่ามันก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนในภาค2ได้จะได้ตอบท่านสสในสิ่งที่ท่านสนใจเป็นกรณีพิเศษนี่ผมไม่ทราบว่าข้อบังคับอนุญาตหรือบังคับว่าผมต้องอ่านให้ครบ
ได้ ท่าน ไม่ก็อยู่ที่ผู้ตั้งกระทู้พอใจไหมล่ะครับจะเอาข้อมูลไปหรือจะให้ตอบเป็นวาจา
ครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
ครับก็เป็นลายลักษณ์อักษรเอาไปอ่านดูนะฮะแล้วแต่ขอบันทึกไว้ในที่ประชุมด้วยครับ
กราบขอบพระคุณครับ ครับผม ฉะนั้นในเรื่องของ การช่วยเหลือเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับซึ่งมีได้ช่วยเหลือประชาชนไป 654,395 ครอบครัวนะครับอยากจะกล่าวเป็นเหตุผลเพิ่มเติมนอกเหนือจากเอกสารที่ทำไปแล้วคือว่า กระทรวงพม.เนี่ยอยู่ระหว่าง เขาควายของความคิด ส่วนหนึ่งก็บอกว่าถ้าถูกต้องแล้วต้อง ไม่ ไปเปิดเผยว่าไปช่วยเหลือใครเพราะเป็นเรื่องของสังคมสงเคราะห์ แต่ในขณะอีกประเด็นหนึ่งก็คือมองว่าถ้าไม่เปิดเผยว่าช่วยใครก็มองว่าเรา ละเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับงั้นจึงจำเป็นต้องให้ข้อมูลกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับ ในส่วนของที่สองคือท่านมีความสนใจมากคือเรื่องของ ร่างพรบส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคมพศนะครับ ก็ด้วยความเคารพว่า ร่างนี้กราบเรียนท่านประธานว่า ชื่อมันชัดเจนนะครับว่าเป็นพรบส่งเสริม และพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม ชัดเจนนะครับแล้วก็ในนี้ก็มีโครงสร้างอยู่4หมวดนะครับหมวดที่1คือคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม หมวดที่2คือสำนักงานส่งเสริมพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม หมวดที่3คือการส่งเสริมพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม หมวดที่4คือการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ขององค์กรภาคประชาสังคม อยากจะกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่า ประเด็นที่มีความห่วงใยผมคิดว่า วิตกไปก่อนที่พรบจะเข้าสภานะครับผมเป็นคนที่เคารพ สภา อย่างสูงและผมเชื่อว่าทุกอย่างที่เข้าสภาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ท่านสสทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็สามารถแปรยตินะครับขอสามารถเปลี่ยนแปลงถ้อยคำหรือแม้ทั้งเนื้อหา ที่ท่านพอใจหรือไม่พอใจโดยการท่านเป็นตัวแทนประชาชน ภาคประชาสังคมอยู่แล้วก็สามารถแก้ไขในพรบนี้ได้นะครับ แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นการ กล่าว ค่อนข้างจะรุนแรงสำหรับกระทรวงการพัฒนาสังคมคือว่าเราหักหลังองค์กรเอกชนที่ทำงานด้วยนะครับ ผมยืนยันกับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า เครือข่าย และองค์กรภาคประชาสังคมมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการทำงานเพื่อประชาชนนะครับ ผมยืนยันว่ากระทรวงพม.ทำงานเองไม่ได้ครับ ไม่ได้ ถ้าปราศจากองค์กรภาคประชาชน ถ้าปราศจาก ภาคเอกชน ถ้าปราศจากงบประมาณรัฐบาลที่มา มันต้องมีหลายๆส่วนเข้าหากันรถยังต้องวิ่ง4ล้อครับ รถวิ่งล้อเดียวคงวิ่งไม่ได้รถต้องวิ่งด้วย4ล้อดังนั้นผมคิดว่าทุกส่วนจำเป็นหมดนะครับ ประการต่อมาที่ท่านบอกว่า เราหักหลังองค์กรเอกชนนั้น ก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียว ที่ต้องปฏิเสธเพราะว่าผมมีหลักฐาน ที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่าการทำงานในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ เราทำงานลงพื้นที่หนักมากว่า มีประชาชนถึง 600,000 กว่าครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์จากการเข้าไปดูแลของ กระทรวงพม.นะครับนอกจากนั้นแล้วอยากจะบอกว่า ในกระทรวงพม.นั้นเนี่ยเราได้มีการทำบันทึกครับท่านประธานครับมีการประเมินว่า ทุกเครือข่าย ทุกองค์กรที่ทำงานกับกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นเราลงบันทึกไว้นะครับเพื่อที่จะได้ประเมินว่า วันหนึ่ง ถ้ากระทรวงพม.เหลืองบประมาณน้อย ผมกราบเรียนท่านประธานได้เลยว่าวันนี้ แนวโน้มที่ผมประเมินไว้เนี่ยน่าจะแม่นยำ โดยที่ไม่อยากจะให้แม่นยำนะครับว่าเศรษฐกิจโลกจะมีปัญหาไปอีก2ปี และปัญหาการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐ ไม่เว้นประเทศไทยก็มีปัญหาไปอย่างน้อยอีก2 ปี ดังนั้นเมื่อมีปัญหาแล้วเนี่ยก็หมายความว่างบประมาณจะลดลง ดังนั้นที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติบอกว่างบประมาณของกระทรวงพม.ที่ลดลงเนี่ย ผมกราบเรียนท่านว่าลดลงก็เพราะว่า เอาเงินที่ลดนั้นนะไปช่วยประชาชนเรื่องโควิดทั้งหมดนะครับไม่ได้ลงเพราะว่าไปช่วยเหลือน้อยลง แต่ว่าได้เน้นไปว่าพุ่งเป้าไปที่ว่าผู้ประสบภัยเรื่องโควิดนั้นต้องได้รับการช่วยเหลือก่อนแล้วก็มากที่สุด ประการต่อมาอยากจะกราบเรียนว่า องค์กรที่เราทำด้วยเนี่ยนะครับ ทั้งประเทศเนี่ยต้องเรียนเลยว่า ทั้งเครือข่ายทั้งองค์กรภาคประชาชนเนี่ย มีประมาณ10,000 กว่าองค์กรครับ ที่ขึ้นทะเบียนและไม่ขึ้นทะเบียนครับท่านประธานครับ ใน10,000 องค์กรนี้ผมเอาแค่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ ว่าใน10,000 กว่าองค์กรเนี่ยเราได้ทำงานโดยมีการบันทึกเอาเฉพาะที่มีผลงานนะครับเราทำงานกับหลายพันองค์กรแต่ที่มีผลงานที่จับต้องได้และประชาชนได้ประโยชน์นั้น มี237 องค์กร นั้นเรายืนยันว่าองค์กรภาคประชาชนนั้นมีประโยชน์ องค์กรภาคประชาสังคมทุกอย่างมีประโยชน์นะครับ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องกราบเรียนว่า หลายสิ่งหลายอย่าง เราทำงานในช่วงของโควิดเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องของการเมืองท่านประธานครับ แต่ผมได้ให้นโยบายไปว่า เราไม่มีสี ไม่มีพรรคไม่มีกลุ่ม ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางใครช่วยทำให้ประชาชนเดือดร้อนเราเอาด้วยหมดนั้นผมก็ยืนยันว่าเราไม่ได้หักหลังองค์กรภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ หวังว่าองค์กรภาคประชาชนนั้นจะได้รับการชี้แจงผ่านท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า เราพร้อมกันทำงานกับท่านเต็มที่ และเราก็เชื่อว่า ประเทศไทยนั้นต้องทำงานควบคู่กันไปครับ ไม่สามารถทำคนเดียวได้ก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เชิญท่านประเสริฐพงษ์ตาม
ครับเรียนท่านประธานผมประเสริฐพงษ์สนุวัฒน์ครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีที่มายืนยันถึง
ท่านที่สองครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือพร้อมทำงานเต็มที่ทีนี้ท่านรัฐมนตรี ท่านพูดถึงร่างพรบส่งเสริมองค์กรภาคประชาคม ภาคประชาสังคมทีนี้ มันจะมีสองนะครับมันจะมีตัวร่างที่ผมยกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นร่างที่ไม่มีคำว่าร่างส่งเสริมนะครับร่างพรบส่งเสริมองค์กรภาคประชาสังคมมันก็คือ มันมีร่างว่าด้วยการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไรมาแบ่งปันกันอยู่ในหนึ่งในร่างที่รัฐบาลกำลังสนับสนุนอยู่และเข้าใจว่า กระทรวงพม.ก็รับผิดชอบร่างนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ท่านตอบอีกสักนิดนะครับว่า ตกลงเนี่ย ท่านบอกว่า ตัวร่างของพม.เองเนี่ย ส่งเสริม ภาคประชาสังคม แต่ตัวร่างที่ภาคประชาชนเขาร้องโวยวายมาเนี่ยมันเป็นร่างการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไร แล้วก็มีคำพูด แล้วก็มีเนื้อหาสาระที่ไป บิดเบือนหรือไปเปลี่ยนแปลงการทำงานของกลุ่ม NGO มองเขาในแง่ลบ ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็มาตอบว่าท่านพร้อมที่จะทำงานด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากต้องขอขอบพระคุณว่าแน่นอนว่า NGO Non-Government Organization เนี่ยมา มีส่วนบทบาทแน่ๆอยากให้ท่านช่วยยืนยันอีกครั้งว่าตกลงแล้ว ท่านตอบร่างส่งเสริมแต่ผมยกประเด็นคำถามเรื่องร่างอันนี้มาเนี่ยท่านรับผิดชอบ ในร่างนี้ด้วยหรือไม่และถ้าท่านรับผิดชอบท่านจะผลักดันต่อหรือท่านจะบอกว่าท่านไม่เห็นด้วยกับร่างนี้หรือไม่อย่างไรนะครับเป็นคำถามครั้งที่สองซึ่ง ต้องขออภัยท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีด้วยนะครับว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยตั้งคำถามสองข้อแต่ว่าผมอยากเวทน้ำหนักนะครับให้น้ำหนักเรื่องความสำคัญของคำถาม เรื่องขององค์กรภาคเอกชนเป็นหลักเพราะว่าเรื่องของ โควิดเนี่ยมันก็ล่วงเลยเวลามาพอสมควรแล้วก็ยินดีที่ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่บอกว่าท่านจะให้เอกสารมาทางผมก็พร้อมที่จะเป็นปากเป็นเสียงยืนข้างท่านด้วยเช่นกันครับว่าท่านก็ทำงานกับผม ท่านก็ทำงานกับพี่น้องประชาชนอยากให้ท่านตอบคำถามครั้งที่สองนี้อีกสักครั้งนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยร่างพรบส่งเสริมที่ท่านบอกว่าท่านเป็นเจ้าภาพหรือว่าร่างนี้อยู่ในมือของท่านแล้วหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยขัดข้องยังไงและจะผลักดันต่อหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ภาคประชาชนเขากังขามากครับ ก็ขอขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมจุติ ไกรฤกษ์ในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอตอบ กระทู้ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติซึ่งมีความห่วงใยเรื่องพรบส่งเสริม และพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคมนะครับกราบเรียนว่าพรบนี้ทราบว่า กฤษฎีกานั้นจะส่งร่าง ที่เสร็จแล้วรวมทั้งสองร่างนะครับเข้าสู่คณะรัฐมนตรีภายในสิ้นปีนี้ นะครับเมื่อเข้าสู่คณะรัฐมนตรีภายในสิ้นปีนี้แล้วเมื่อครบสมบูรณ์แล้วผมก็จะ นำส่งสภากราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อทราบ แล้วก็ได้บรรจุเป็นวาระต่อไปผมก็ยืนยันนะครับว่ากระทรวงการพัฒนาสังคม ในร่างเนี่ยระบุว่าเป็นผู้รักษาการตามพรบหรือไม่ผมไม่แน่ใจหรือจะเป็นมหาดไทยผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเผื่อเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ยืนยันครับว่าพร้อมรับผิดชอบ แล้วก็จะดูแลผลประโยชน์สูงสุดให้เกิดกับประเทศไทยให้เกิดกับประชาชนคนไทยให้มากที่สุดนะครับสิ่งที่เรียนกับท่านก็คือว่าย้ำว่า กระทรวงพม.นั้นทำงานกับ องค์กรภาคประชาชนมานานนะครับนานก่อนกระทรวงนี้จะเริ่มต้นด้วยซ้ำไป และผมยืนยันว่าคงยังต้องทำงานต่อไป และนโยบายผมก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความสุจริตใจเลยว่า NGO ไปด่าผมที่กระทรวง 5-6 ครั้งก็ไม่โกรธครับ เพราะว่าเรียนทุกอย่างมันมี2ด้านเสมอ แล้วก็ แล้วแต่ว่าจะมองด้านบวกด้านลบแต่ผมก็กราบเรียนท่านประธานว่า ผมยินดีแล้วก็เต็มใจทำงานกับองค์กรภาคประชาชนแล้วก็ ภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐเพื่อทุกอย่างลงตัวแล้วก็สมดุลนะครับผมกราบเรียนท่านนิดนึงว่า ถ้าองค์กรที่ทำงานเพื่อประชาชนแล้วเนี่ยผมว่าท่านไม่ต้องไปกังวลหรอก ผมนี่เจอเองด้วยส่วนตัวนะครับ เป็นองค์กร ภาคประชาสังคมจากต่างประเทศ มาตั้งสำนักงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็กราบเรียนท่านประธานว่า พอถึงสิ้นปีเขาจะทำเรื่องของค้ามนุษย์ครับ แล้วก็ไปปลูกเวกเวกประเทศไทยมีความเสียหายมากนะครับแล้วก็ถึงเวลามาเขาก็ไปขอรับเงินบริจาคจากต่างประเทศ บอกว่ามาเพื่อมาแก้ปัญหาพวกนี้ แต่แล้วจริงๆแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกปีประเทศไทยก็เสียหายทุกปีแล้วประเทศไทยก็จะต้อง ทำเพื่อให้พ้นจาก Tier 1 Tier 2 เรื่องระดับการค้ามนุษย์ให้พ้นให้ได้แล้วก็มีปัญหากับคนกลุ่มนี้ซึ่งเราไม่แน่ใจถึงว่าเขารู้จริงเกี่ยวกับประเทศไทยหรือไม่ และถ้าทำงานจริงเกี่ยวกับประเทศไทยหรือไม่แต่เราก็ยังมีองค์กรภาคประชาชนคนไทยที่ยืนยันช่วยเรานะครับว่า ไม่จริงตามที่เขากล่าวหา นอกจากนั้นแล้วท่านจะเห็นได้ว่าก่อนที่ TIP Report จะออกเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 64 นะครับมีองค์กรภาคประชาสังคมในต่างประเทศเหมือนกัน 31 องค์กร ยื่นคัดค้านการ ขึ้น Tier 1 ของประเทศไทย ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับคนไทยเยอะมาก มูลค่าการส่งออกเป็นหลายแสนล้าน มูลค่าของการที่จะมีงานทำหลายแสนครอบครัวครับท่านประธานครับงั้นผมคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องให้มีความสมดุล ระหว่างทุกสิ่งทุกอย่างแต่ยืนยันว่าหัวใจนั้นเราต้องทำงานร่วมกันครับ เราจะไม่เป็นศัตรูกันนะครับเราจะทำงานร่วมกันงั้นขอยืนยันว่าถ้ามีอะไรที่มันขัดอกขัดใจ เหลือบากกว่าแรงผมประตูผมเปิดเสมอนะครับแล้วผมก็เรียนท่านประธานแล้วว่า ผมได้ประสบการณ์มาแล้วนะครับ 3-4-5 เดือนมานี่ ถูกด่าที่5 ครั้งทั้งไทยปาร์คทั้งไปด่าที่กระทรวงก็พบหมดทุกกลุ่มครับแล้วก็ตอบด้วยตนเองครับไม่ได้หนีไปไหนครับ
ท่านประเสริฐพงษ์
เรียนท่านประธานครับผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ขอบคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้งครับแล้วก็ดีใจที่ท่านบอกว่าด่าก็ไม่โกรธเพราะว่าคำพระก็บอกว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะแปลว่าท่าน มีจิตใจที่กว้างขวางน่ารักมากโอกาสหน้าผมขออนุญาตไปกินกาแฟกับท่านนะครับที่แล้วก็ท่านบอกว่า ท่านยอมรับแล้วนะครับว่ามี2ร่างนะครับสรุปว่ามี2ร่างนะท่านประธานนะ แล้วก็จะเข้าสู่มติครม.ทางผมก็ยืนยันว่าถ้ามีร่างใดร่างหนึ่งที่ไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพและขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ย ทางกลุ่ม NGO กับภาคสสอีกหลายคนก็คงจะ ช่วยกันผลักดันแก้ไขเหมือนที่ท่านแนะนำแล้วครับเข้าสภาเมื่อไหร่พวกผมก็จะต้องมีการแปลยติ ในเนื้อหารายละเอียดอีกเยอะนะครับแล้วก็คงต้องฝากว่า เรื่องประเด็นเนี้ยมีสถาบันพระปกเกล้านะครับอันนี้ต้องให้เครดิตเลยก็อยู่ในใต้บังคับบัญชาท่านประธานด้วยนะซึ่ง มีงานวิจัยมีการเสวนาเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาได้มีคนที่เกี่ยวข้องเยอะเลยครับหลายฝ่ายเขาก็ไปนั่งพูดคุยกันเรื่องประเด็นร่างกฎหมายนี้ซึ่งผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีได้ไปเห็นเอกสารนั้น ฝากผู้ติดตามท่านเลขาช่วยเอาเอกสารให้ท่านรัฐมนตรีด้วยเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ว่า องค์กรภาคเอกชนนักวิชาการเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับร่างกฎหมายนี้ถ้าจะออกมาควบคุมพี่น้องประชาชนครับก็ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้งครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบท่านประธานด้วยความเคารพครับก็ขอบพระคุณท่านสสผู้ทรงเกียรตินะครับ และหวังว่าเราจะทำงานด้วยกันแต่ก็กราบเรียนท่านประธานว่า กฎหมายไทยต้องเพื่อคนไทยเท่านั้นนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ เนื่องจากกรณี กระทู้ถาม มีการถ่ายทอด คำชี้แจงของรัฐมนตรีที่บอกให้เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยท่านขึ้นเป็นไฟล์ บนจอด้วยได้ไหมเวลาถ่ายทอด ชาวบ้านจะได้ประชาชนจะได้อ่านด้วยว่าการดำเนินงานของกระทรวงต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเป็นอย่างไร
ครับมีอินโฟกราฟิกน่าจะช่วยได้เยอะครับอินโฟกราฟิกครับกราบขอบพระคุณท่านประธานมากครับ
ส่งมาเลยครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่านประเสริฐพงศ์ครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับเป็นการจบกระทู้ถาม ลำดับที่3นะครับต่อไปเป็นกระทู้ถามลำดับที่4เป็นกระทู้ถามแยกเฉพาะที่333เรื่องปัญหาการจัดการน้ำทั้งระบบในจังหวัดนครศรีธรรมราชของท่านรังสิมันต์โรม ซึ่งถามท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ กระทรวงเกษตรโดยท่านประภัตรเป็นผู้ตอบชี้แจง ซึ่งท่านได้ติดภารกิจนะครับท่านหนังสือมาขอเลื่อนเป็นการตอบในครั้งต่อไป กระทู้ถามลำดับที่5ครับ เป็นกระทู้ถามแยกเฉพาะที่340เรื่องการคัดค้านการกำหนดพื้นที่ เป็นเขต ห้ามล่าสัตว์ป่าบึงละหารของท่านเชิงชาย ชาลีรินถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเช่นเดียวกันครับที่เลื่อนเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือท่านวราวุฒิศิลปอาชา ได้ทำหนังสือมาว่าติดภารกิจเร่งด่วนมาก ขอเลื่อนต่อไปเป็นพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม ต่อไปกระทู้ถามระดับที่ 6 นะครับเป็นกระทู้ถามแยกเฉพาะที่ 342 เรื่องการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขาว บ้านใหม่สวรรค์หมู่ที่ 11 ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ของท่านรังสรรค์มณีรัตน์ ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งท่านได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยคือท่านประภัตร โพธิสุทนมาเป็นผู้ตอบชี้แจง ก็เช่นเดียวกับกระทู้ก่อนหน้านี้นะครับท่านขอเลื่อนไว้เพราะว่าติดภารกิจ ก็จบทั้ง6กระทู้แล้วครับ เป็นการจบกระทู้ถามแยกเฉพาะสำหรับวันนี้ครับขอปิดประชุมครับ